สวัสดีค่ะภูนะคะเป็นนักทัศนมาตรค่ะ เคยกันไหมเวลาเราไปตรวจวัดสายตาตามร้านแว่นตาหรือโรงพยาบาล ปรากฏว่าเรามีค่าสายตาเอียงติดมา อยากทราบกันไหมคะว่าว่าค่าสายตาเอียงนี้เกิดจากอะไร และอะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดค่าสายตาเอียง วันนี้เรามีคำตอบกันให้ฟังกันค่ะ สายตาเอียงหรือ astigmatism เป็นปัญหาทางสายตาที่ทำให้เกิดการมองเห็นภาพเบลอทั้งระยะใกล้และระยะไกล มักจะมีเงาซ้อนและภาพบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปจากความจริง โดยส่วนมากนะคะ สายตาเอียงมักเกิดร่วมกันกับสายตาสั้นและสายตายาวค่ะ สายตาเอียงมักจะส่งผลกระทบในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นตัวเลขตัวอักษรหรือไฟจราจรค่ะ รวมไปถึงบุคลิกภาพในการมองเห็นด้วยค่ะ เพราะบางคนอาจจะมีอาการขยี้ตาหรือหลีตาหรือเอียงคอเพื่อช่วยในการมองเห็นนั่นเองค่ะ สายตาเอียงเกิดจากสาเหตุใด เกิดจากความผิดปกติของรูปร่างหรือความโค้งของกระจกตาที่ไม่โค้งเป็นทรงกลม ส่งผลทำให้เมื่อแสงสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเรานั้นจะเกิดการหักเหแสงที่ผิดพลาด มีจุดโฟกัสมากกว่าหนึ่งจุด และไม่ตกกระทบบนจอประสาทตา ส่งผลทำให้เรามองเห็นภาพเบลอทั้งระยะใกล้และระยะไกล และเกิดเงาซ้อนนั่นเองค่ะภาวะสายตาเอียงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วสายตาเอียงมักจะเป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะ แต่บางรายก็อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังได้ สายตาเอียงในระดับเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีอาการแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่สายตาเอียงเกิดขึ้นร่วมกับสายตายาวหรือสายตาสั้นก็จะแสดงอาการออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ อาการของคนที่มีสายตาเอียงนะคะ หนึ่ง มักจะมีอาการปวดหัว ปวดตา ตาล้า เมื่อต้องทำกิจกรรมบางอย่างที่ต้องใช้สายตาเพ่งระยะใกล้เป็นระยะเวลานานๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ สอง มักจะมีอาการภาพมัว ภาพไม่ชัด ไม่คม และมีเงาซ้อนเกิดขึ้นค่ะ วิธีการทดสอบสายตาเอียงนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่าเราสามารถรู้ได้ยังไงว่าเรามีภาวะสายตาเอียง เราสามารถทดสอบสายตาเอียงเบื้องต้นคร่าวๆด้วยตัวเองด้วยการมองที่ชาร์ต clock dial นี้ค่ะ วิธีการใช้ชาร์ต clock dial ตัวนี้นะคะ เริ่มจากปิดตาซ้ายใช้ตาขวาในการมองดูเส้นนะคะ ดูว่ามีความคมชัดเท่ากันหรือไม่ ถ้าทุกเส้นมีความคมชัดเท่ากัน แสดงว่าตาข้างนั้นไม่มีภาวะสายตาเอียงค่ะ หรือถ้ามีก็มีในภาวะที่น้อยมากๆนั่นเองค่ะ แต่เมื่อไหร่นะคะ ถ้าเรามองแล้วปรากฏว่าความคมชัดไม่เท่ากัน แสดงว่าในตาข้างนั้นมีภาวะสายตาเอียงเกิดขึ้นค่ะ สายตาเอียงเท่าไหร่ควรตัดแว่น มักเป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าสายตาเอียงเท่าไหร่ควรตัดแว่น ในความเป็นจริงแล้วการตัดแว่นไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจนค่ะ ขึ้นอยู่กับปัญหาสายตาเอียงรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมากแค่ไหนมากกว่าค่ะ โดยเฉพาะคนที่ขับรถในเวลากลางคืนนะคะ มักจะเจอกับปัญหามองไฟแล้วมีลักษณะไฟเป็นฟุ้งๆ เป็นเส้นๆไม่ชัดเจน อีกทั้งยังเห็นเงาซ้อน ทำให้การขับขี่รถในเวลากลางคืนค่อนข้างลำบาก และทำให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะแนะนำให้มาทำการรักษาและแก้ไขปัญหาสายตาเอียงค่ะสำหรับใครนะคะที่มีรู้สึกว่ามีลักษณะอาการที่ได้อธิบายไป อยากมาตรวจเช็คค่าสายตาเอียงนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ร้าน G G Glasses สาขาบางนาค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ